ระหว่างนั้นเอง หนูหริ่งก็ได้เดินทางผ่านมาพอดี และเห็นช้างน้อยร้องขอความช่วยเหลือ จึงเข้าไปเพื่อจะช่วยเหลือ จระเข้จึงพูดขึ้นว่า
ข้าจะกินเหยื่อของข้า ใครเนี่ยห้ามมายุ่งทั้งนั้น
ช้าก่อนท่าน เมื่อสักครู่ข้าได้ยินช้างน้อยเรียกท่านว่าจระเข้นิสัยไม่ดี เรื่องมันเป็นยังไง ถ้าท่านพอจะบอกให้ข้าทราบเหตุการณ์ ข้าจะช่วยเป็นคนกลาง ตัดสินว่าท่านน่ะสมควรจะกินเหยื่อของท่านหรือไม่
ของมันแน่อยู่แล้ว ถ้าเหยื่อของข้าเผลอข้าก็มีสิทธิ์ที่จะกินใช่ไหมล่ะ
หนูริง ฉันน่าอุตส่าห์ช่วยเจ้าจระเข้ไว้ แต่มันยังเนรคุณคิดจะกินฉันอีกอะ
เอาอย่างนี้ ฉันน่ะจะตัดสินให้อย่างยุติธรรมเลย ขอเพียงแต่ให้ท่านทั้งสองอ่ะช่วยแสดงเหตุการณ์ใหม่อีกทีจะได้หรือไม่
ยังไงยังไง ช้างน้อยก็คือเหยื่อของข้าอยู่วัดยังค่ำนั่นแหละ
แฟมิลี่ คิดเทล ครอบครัว นิทานเด็ก เจ้าตัวเล็ก